สวัสดีครับอยู่กับผมช่องเหมียวแคทนะครับ หนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือ สวยกล้าท้าอันตราย จะเป็นอย่างไรเมื่อไปเที่ยวที่เมืองติกัวน่า แล้วจู่ๆเพื่อนซี้ที่มาเที่ยวด้วยกัน ถูกลักพาตัวไป เธอคนนี้จำต้องทำงานให้แก๊งค้ายาที่โหดเหี้ยม และเจ้าหน้าที่ปปส เพื่อช่วยเพื่อนที่ถูกลักพาตัวไป เปิดมาฉากแรกจะเห็นว่ากอเลียซึ่งเป็นนางเอกในเรื่องนี้ เป็นทีมงานแต่งหน้าที่อเมริกาให้พวกที่ประกวดนางงาม และเป็นอาชีพหลักของเธอด้วยหนังเรื่องนี้ไม่มีพระเอกนะครับ พอเธอทำงานเสร็จ เธอก็เก็บข้าวของที่จะไปหาเพื่อนรักสมัยวัยเรียน ที่เมืองติกัวน่าประเทศเม็กซิโก ชื่อว่าซูซู และพร้อมที่จะพาซูซูไปสมัครประกวดนางงามอีกด้วย ณ เมืองติกัวน่าประเทศเม็กซิโก กอเลียถึงบ้านซูซูเป็นที่เรียบร้อย ซูซูมีน้องชายของตนชื่อว่าซาวา ซึ่งเป็นเด็กที่น่ารัก หลังจากนั้นกอเลียก็พาซูซูไปสมัครประกวดนางงาม พอสมัครเสร็จก็พากันไปสังสรรค์ที่ผับแห่งหนึ่ง พอเข้าไปซูซูก็มุ่งหน้าไปหาสารวัตรชื่อว่าโซเซโด และให้กอเลียทำความรู้จักกับสารวัตร สารวัตรเท่านั้นเป็นเส้นใหญ่ของงานประกวดนางงามเลยทีเดียวนะ เพราะเป็นถึงระดับนายทุนงานประกวดที่ซูซูจะไปแข่งวันพรุ่งนี้ ขณะที่กอเลียขอตัวไปเข้าห้องน้ำก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวน ห้าหก คน ติดอาวุธพร้อมแอบเข้ามาทางหน้าต่างระบายอากาศห้องน้ำ แต่ขณะนั้นกอเลียซึ่งอยู่ในห้องน้ำจึงถูกพวกลูกน้องคนหนึ่งจับตัวเธอได้ และบังคับให้เธอพาไปหาสารวัตรเท่า พอเธอพาไปหาสารวัตรเท่า ชายที่ตามเธอมาก็กราดยิงคนในผับอย่างโหดเหี้ยม ทำให้ในผับวุ่นวาย ชายคนหนึ่งเล็งปืนไปที่สารวัตรเท่านั้น แต่บริการดของสารวัตรเท่ามาบังกระสุนให้ ทำให้สารวัตรเท่ารอดและหลบหนีไป ตัดมาที่กอเลีย กอเลียกำลังตามหาซูซู แต่ก็ไม่มีวี่แววอะไร เธอจึงหนีมาอยู่ร้านอาหาร แล้วเธอก็หมดสติไป รุ่งเช้า เธอตื่นมาที่ร้านอาหารที่เธอนอนเมื่อคืน เธอจึงโทรหาซาวา น้องชายของซูซู และโกหกว่าพวกพี่มีธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะรีบกลับนะ ซูซูก็ตอบว่าโอเคครับ เธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจใกล้ๆนั้น เธอบอกว่าเพื่อนฉันหายช่วยฉันตามหาเพื่อนได้ไหมคะ ตำรวจก็ตอบอืมๆ ไปส่งก็ได้ พอตำรวจจอดไว้ที่ที่หนึ่ง กอเลียเธอก็มองไปเห็นแก๊งที่กราดยิงเมื่อวาน แก๊งนั้นเห็นตัวเธอ เธอวิ่งไปได้แป๊บเดียวก็ถูกแก๊งจับขึ้นรถตู้ไป เธอถูกพาตัวมาที่กบดานของแก๊ง เป็นบ้านคนรวย เธอถูกพามาที่บ้านหัวหน้า แก๊งชื่อว่าลิโน เธอกับเขาได้ทำการตกลงว่าลิโนจะช่วยเพื่อนของเธอ ตราบใดที่เธอทำตามที่เขาบอก เธอก็ตอบตกลงแบบเสียงสั่นๆ ลิโนก็ให้โทรศัพท์ที่ติดต่อเฉพาะในแก๊งเท่านั้นให้กอเลีย ภารกิจแรกของเธอที่จะต้องทำคือ ขับรถที่พวกลิโนเตรียมไว้ให้ไปยังโกดังเล็กๆ แล้วให้เธอมาดูบนเนินกับพวกลิโน พอลิโนกดปุ่มปั๊บ รถก็ระเบิดปุ๊บ ทำให้โกดังนั้นเละตามไปด้วย พวกลิโนก็สะใจกันใหญ่ โดยลิโนให้เหตุผลว่า เพราะคนที่อยู่ในนั้นเป็นพวกปปสไง และไอ้พวกปปสก็ชอบตามจับแก๊งลิโนอยู่เสมอ กอเลียจึงถึงกับรับไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองทำไปสักครู่ ภารกิจสองลิโนให้กอเลียไปสมัครประกวดนางงาม เพราะคนที่ชนะประกวดในคืนนี้ จะได้ไปนอนกับสารวัตร แล้วลิโนก็จะฆ่าสารวัตรเท่านั้น แต่งานประกวดอีกตั้งสองวัน ตัดมาที่กอเลีย เธอขอไปเข้าห้องน้ำ แต่เธอแอบหนีมาทางหน้าต่างระบายอากาศ เธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากหนุ่มอเมริกาที่อยู่แถวนั้น แต่เธอก็ถูกหนุ่มอเมริกาเอาผ้าดำคลุมหัวและลักพาตัวเธอไป แล้วกอเลียก็ถูกจับมัดอยู่ที่ไหนสักที่ หนุ่มอเมริกันก็แนะนำตัวว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ปปสกำลังตามล่าพวกแก๊งลิโนอยู่ รู้ไหมทำไมเขาถึงจับตัวเธอ ก็เพราะว่าเธอไปวางระเบิด เธอรู้ไหมว่าคนที่อยู่ในนั้นล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ปปส และเพื่อนของฉันทั้งนั้น แล้วหนุ่มปปสก็ให้ภารกิจเอาซิมแกะรอยไปติดใส่เครื่องของแก๊งลิโน คนใดคนหนึ่งก็ได้ เพื่อที่เขาจะแกะรอยได้ และสัญญาจะช่วยตามหาเพื่อนเธอ และปกป้องเธอเอง กอเลียตอบตกลง กอเลียยังไม่ได้ไปหาแก๊งลิโน แต่เธอกลับไปหาชาวาที่บ้าน และทำให้พวกแก๊งลิโนตามที่อยู่ได้ จึงจับชาวาเป็นตัวประกัน และยื่นข้อเสนอว่า ถ้าเธอไม่ตุกติก ฉันก็จะคุ้มครองชาวาให้เอง แต่ถ้าเธอตุกติกเมื่อไหร่ ชาวาได้ตายแน่ เธอจึงตอบตกลง ภารกิจที่สามเธอ เธอต้องขนเงินของลิโนออกนอกประเทศ โดยเงินจะติดตัวเธออยู่รอบเอว และใต้ท้องรถ เงินพวกนี้จะใช้ไว้แลกกับปืนพวกแก๊งที่นัดรับไว้ เธอขนเงินเสร็จ พวกลิโนก็นัดรับปืนที่ลานกว้าง สักพักกอเลียก็โทรหาหนุ่มปปส เธอบอกตำแหน่งที่พวกลิโนรับปืนกัน หนุ่มปปสรีบนำกำลังไปดักซุ่มยิงทันที แล้วตอนที่เธอขับรถขนปืนมา ให้เธอหนีมาที่ประตูแดงนะ พอรถของพวกลิโนมาถึงก็เปิดฉากยิงกันอย่างนัวเนีย กอเลียหนีไปที่ประตูที่หนุ่มปปสบอกไว้ แต่ประตูดันล็อกแล้วก็ไม่มีใครอยู่ด้วย เธอก็ฝ่ากระสุนกลางวงล้อมนั้น ขณะที่เธอวิ่ง ลิโนก็ถูกยิงที่ขา กอเลียมองหน้าลิโน พร้อมช่วยเหลือลิโน ขับรถหนีจากหนุ่มปปสนั้น เธอขับหนีมาที่ชนบทซึ่งมีบ้านหรูของลิโนอยู่ นั่นซึ่งเป็นบ้านเกิดของลิโนเอง กอเลียถูกไอ้มัดผมจุก ใส่ร้ายโดยว่าเป็นหนอนบ่อนไส้ ซึ่งจริงๆก็เป็นอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครรู้ ลิโนห้ามไอ้ผมจุกไว้ เพราะเธอช่วยชีวิตฉัน ลิโนให้กอเลียไปช่วยทำอาหารที่ห้องครัว มีสาวเสื้อดำบอกว่าฉันก็ถูกลักพาตัวมาเหมือนกัน และอย่าไปเชื่อคำพูดของลิโนเด็ดขาด แล้วเธอก็โชว์รอยสักแปลกๆให้กอเลียดู ตอนนี้พวกลิโนกำลังยึดโทรศัพท์เพื่อหาว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้กันแน่ สักพักสาวเสื้อดำก็ถูกไอ้มัดจุก เรียกสาวเสื้อดำว่าที่รัก แล้วก็พาไปดึบๆกัน กอเลียจึงเอาผ้า วางไว้บนเตา จากนั้นเธอก็เข้าห้องน้ำ แต่ซึ่งในห้องน้ำนั้นมีทางลับเชื่อมไปยังที่เก็บโทรศัพท์ของแก๊งไว้ เธอจึงเอาซิมแกะรอยที่หนุ่มปปสให้ไปใส่ในเครื่องใดเครื่องหนึ่ง แล้วออกมาทันก่อนที่พวกน้องลิโนจะเข้ามาเห็น เพราะไฟไหม้ผ้าที่วางไว้แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมากนัก ลิโนได้สอนกอเลียยิงปืนไว้ใช้ป้องกันตัวและพาเธอไปกินเนื้อย่างสไตล์เม็กซิกัน พร้อมเล่าเรื่องของตัวเองในสมัยวัยเด็ก แล้วทั้งสองคนก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น โดยลิโนสัญญาว่าจะช่วยตามหาเพื่อนของเธอให้ได้ เพราะพวกเขากลับมาก็พบว่าคนที่เป็นหนอนบ่อนไส้ก็คือสาวชุดดำที่มีรอยสักแก๊งลิโน เพราะว่ากอเลียได้เผลอเอาซิมใส่ไว้ในเครื่องของสาวชุดดำโดยบังเอิญทำให้เธอต้องจบชีวิตลง กอเลียรู้สึกผิดอีกครั้ง แต่ลิโนก็มาปลอบเธอทำให้เธอดีขึ้น แล้วลิโนก็ให้เธอเลือกชุดที่จะไปประกวดงานนางงามในคืนนี้ แต่เธอก็รู้สึกไม่พอใจ เพราะว่าทำไมตัวเองต้องมาทำอะไรแบบนี้ ต้องไปนอนกับสารวัตรเฒ่านั้นหรอ แต่ลิโนก็พูดว่าไอ้สารวัตรเฒ่านั่นมันเป็นคนลักพาตัวซูซูไปเองนั่นแหละ เพราะมันเป็นคนลักพาซูซูหนีไปในคืนที่กราดยิงกัน กอเลียจึงจำต้องแก้แค้นให้เพื่อนของเธอ เธอประกวดชนะและได้ไปที่บ้านของสารวัตรเฒ่า และบังเอิญก็ไปเจอซูซู พวกเธอดีใจมาก แล้วซูซูก็เล่าความจริงว่าตนถูกลักพาตัวมาจากสารวัตรเฒ่านั้นจริงๆ แต่ซูซูก็ให้ดูรอยสักที่เหมือนของสาวชุดดำที่ตายนั้น ซึ่งเป็นลายเดียวกับแก๊งของลิโน ทำให้กอเลียเริ่มคิดแผนที่จะช่วยสารวัตรเฒ่า พอเธอไปหาสารวัตรเฒ่า เธอก็เขียนลงในกระดาษว่าตัวเองเป็นใครแล้วกำลังจะมาทำอะไร สารวัตรเลยหนีไปอีกฝั่ง จึงเอาหน้าม้ามานอนกับกอเลียแทน พอฝ่ายลิโนบุกมากราดยิงหน้าม้าก็ตาย ส่วนกอเลียก็แอบอยู่ใต้เตียง สักพักกอเลียก็คิดสู้ หยิบปืนที่ตกแถวนั้น แล้วพาตัวเพื่อนรักของเธอไปด้วย ขณะนั้นลิโนก็เจอตัวและได้ยิงสารวัตรเฒ่านั้นนอนตายไป แต่กอเลียกับเพื่อนก็มาเห็น กอเลียบอกลิโนว่าฉันรู้ความจริงหมดแล้ว แกนั่นแหละที่รู้มาตลอดว่าซูซูอยู่ที่ไหน ก็เพราะรอยสักที่ตัวซูซูเหมือนของแก๊งแกไง กอเลียพูดว่าไอสารเลวไปตายซะ แล้วกอเลียก็ยิงไปที่ตัวลิโนหลายนัด สุดท้ายลิโนตายไปในที่สุด และเธอก็พาเพื่อนรักกลับมาได้สำเร็จ จบลอขอรับ